บริษัท Brandex Directory จำกัด ผู้ผลิตสื่อโฆษณาครบวงจร สื่อโฆษณาสำหรับนักจัดซื้อทั่วประเทศ ภายใต้ชื่อ The Catalog Thailand Industrial Purchasing Guide รวบรวมและแบ่งแยกกลุ่มสินค้าอุตสาหกรรมหลักทั้ง แปด กลุ่มธุรกิจหลักได้แก่ ก่อสร้าง ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ บรรจุภัณฑ์ เครื่องจักรกล ขนส่งลำเลียง เครื่องมือ ปั๊มวาล์ว และธุรกิจบริการ
บริษัทได้เปิดทำการมากว่า สิบ ปี ตั้งอยู่เลขที่ สิบหกทับยี่สิบหก ถนนอ่อนนุช เขตประเวศ กรุงเทพมหานคร โดยกำหนดวิสัยทัศน์ขององค์กรที่ว่า บริษัท Brandex Directory จำกัด จะพัฒนาสื่อโฆษณาที่มีความเป็นเลิศ เพื่อการให้บริการแก่กลุ่มลูกค้าและสังคม มุ่งผลิตและพัฒนาบุคลากรในเรื่องการให้บริการแบบมืออาชีพ พันธกิจผู้ผลิตสื่อโฆษณา สื่อสิ่งพิมพ์ บริการด้านสื่อโฆษณา สื่อโฆษณามัลติมีเดีย รวมถึงงานพรีเซนเทชัน และกิจกรรมส่งเสริมการขาย เพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้แก่ลูกค้าโดยมุ่งตรงสู่ผู้บริโภคเป็นหลัก
นับแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน Brandex Directory ได้ถูกตีพิมพ์ในรูปแบบของคู่มือซื้อขายสินค้าอุตสาหกรรม ที่มีการจัดวางสินค้าและบริการของลูกค้าเอาไว้เป็นหมวดหมู่ โดยการกำหนดตำแหน่งภาพโฆษณา เพื่อให้เกิดความชัดเจนในการเห็นสินค้าและบริการของท่าน และปัจจุบัน Brandex Directory ได้ปรับปรุงรูปแบบ เพื่อเพิ่มความคุ้มค่าแก่ผู้ลงโฆษณา และผู้สืบค้นสินค้า ผ่านสื่อโฆษณาภายใต้ชื่อ The Catalog ที่สามารถสื่อให้ผู้ใช้สืบค้นสินค้าและบริการผ่านหน้าโฆษณาสี่สี หน้าสเปคสินค้า และคอลัมน์ สินค้าโปรโมชั่นที่รวบรวมอยู่ในเล่มเดียวกันได้อย่างลงตัว
การแจกจ่าย เดอะแคตตาล็อก เรามุ่งเน้นที่โรงงานอุตสาหกรรมผลิตในนิคมอุตสาหกรรม โรงงานอุตสาหกรรม เจ็ดสิบหก จังหวัด และวางจำหน่ายที่ร้านหนังสือชั้นนำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ สาขา การกระจายคู่มือซื้อขายสินค้าอุตสาหกรรม ผ่านงานแสดงสินค้ากว่า ยี่สิบ งาน ภายใน หนึ่ง ปี เพื่อให้ผู้ใช้สื่อโฆษณาทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ได้เข้าถึงแหล่งผลิตสินค้าอุตสาหกรรมอย่างแท้จริง
สื่อออนไลน์ Brandex Directory ดอท คอม เป็นเว็บไซต์ที่ได้รับการยอมรับจากฝ่ายจัดซื้อและผู้สืบค้นสินค้าอุตสาหกรรมมากกว่า ห้าแสน รายต่อปี เนื่องจากการจัดโครงสร้างสินค้ามีความชัดเจน แบ่งออกเป็น ห้า เมนูหลักได้แก่ Home หน้าหลักของเว็บไซต์ของสินค้าแต่ละประเภท About Us บอกถึงประวัติบริษัทและรายละเอียดขององค์กรในลักษณะของผู้ผลิต ตัวแทนจำหน่าย และผู้ให้บริการ Products รวมสินค้าอุตสาหกรรมโดยแยกเมนูอย่างชัดเจน Contact Us รายละเอียดการติดต่อเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ซึ่งส่งตรงไปยังผู้ผลิตสินค้านั้นๆ
โครงสร้างเว็บไซต์ของเราได้พัฒนาการวิเคราะห์ผู้เยี่ยมชม เป็นรายวัน รายเดือน รายปี เพื่อให้เจ้าของเว็บไซต์สามารถพัฒนาข้อมูลสินค้าให้เพียงพอแก่ความต้องการของผู้สืบค้น
แบรนด์เป็นองค์ประกอบหลักในการสร้างภาพลักษณ์ของการผลักดันสินค้าและบริการเข้าสู่กลุ่มผู้ซื้อโดยตรง ซึ่ง Brandex Directory ดอท คอม ได้รวบรวมแบรนด์สินค้ามากกว่า ห้าพัน รายการ
ระบบมาร์เก็ตติ้งออนไลน์ และโครงสร้างที่สมบูรณ์แบบที่สุด ได้รับการยอมรับจากผู้ลงโฆษณากับ Brandex Directory กว่า หนึ่งพัน ราย
อีกทางเลือกกับสื่อหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ เครื่องมือสำหรับนักจัดซื้ออุตสาหกรรมในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์
โมบายแอปพลิเคชัน สื่อดิจิทัลตอบสนองนักธุรกิจในโลกไอที สามารถสืบค้นสินค้าอุตสาหกรรม โดยเลือกจากชื่อสินค้า ซึ่งสามารถนำคุณไปยังผู้ประกอบการได้อย่างง่ายดาย
ด้วยความสามารถและกลยุทธ์ทางการตลาดที่ Brandex Directory คัดสรรมาให้คุณลูกค้านั้น ลูกค้าทุกท่านสามารถตรวจสอบการทำงานผ่านทาง เวิร์คกิ้งรีพอร์ต ดอท คอม ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางบริษัทขอเรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านว่า เราจะนำเสนอสินค้าและบริการของท่านผ่านทางช่องทางต่างๆ โดยเน้นการสร้างภาพลักษณ์เพื่อให้ธุรกิจของท่านโดดเด่นและเข้าถึงผู้ซื้อได้จริง
หากท่านสนใจให้เราเป็นผู้จัดทำสื่อโฆษณาครบวงจร กรุณาติดต่อฝ่ายขายโฆษณา หรือเจ้าหน้าที่ประจำบูธประชาสัมพันธ์ได้ทันที ขอบคุณค่ะ